อยากเก่งต้องไม่กลัวคนอื่นมองว่าไม่เก่ง เวลาเห็นคนเก่งค่ะ คุณรู้สึกยังไงคะลูกเกดเชื่อว่าหลายคนนะคะ เวลาที่เห็นคนเก่งเนี่ยก็จะรู้สึกชื่นชม หรือว่าอยากเก่งแบบนั้นบ้าง แต่บางคนค่ะ หาข้อเปรียบเทียบตัดพ้อกับตัวเอง บางคนก็อาจจะเผลอเอามากดดันตัวเอง จนเป็นทุกข์ ถ้าคุณอยากเก่งและมีความสุขโดยไม่ต้องกดดันตัวเอง อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือ กล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ค่ะ กล้าถามเมื่อไม่เข้าใจ บางคนอยากเก่งนะ เลยต้องทำเหมือนเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง เก่งทุกเรื่อง ไม่รู้ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ฉลาดจำไว้เลยค่ะว่าคนเก่งเนี่ยเขาจะไม่มัวมานั่งกลัวว่าใครจะมองว่าเขาไม่เก่ง ไม่มานั่งกังวลว่าใครจะจ้องจับผิดในสิ่งที่เขาไม่รู้ เพราะในความจริงแล้วค่ะ มันไม่มีใครที่จะรู้ไปหมดซะทุกอย่าง เก่งไปหมดซะทุกเรื่องจริงไหมคะ การที่เราไม่รู้อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ และยิ่งถ้าเราอยากเก่งต้องกล้ายอมรับว่าเรายังไม่รู้อะไร แล้วกล้าถามเพื่อให้ได้คำตอบค่ะ อยากเก่งเรื่องไหนก็พัฒนาเรื่องนั้น ความสม่ำเสมอและระยะเวลาจะเป็นตัวช่วยเราเองค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเองให้เป็นทุกข์เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเก่งเรื่องการทำคอนเทนต์ทักมาปรึกษาลูกเกดได้ค่ะ คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ